สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหม กรณีของว้าแดงที่ได้มีการล่วงล้ำก้ำเกินมานะคะในส่วนของเขตประเทศไทยเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บริเวณอำเภอแม่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ รัฐไทยเนี่ยขีดเส้นเอาไว้ว่าวันที่ สิบแปด ธันวาคมเนี่ยจะต้องออกไปนะคะ แต่นี่ก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูมุมวิเคราะห์ของทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหน่อยนะคะว่ามองสถานการณ์นี้อย่างไรไปดูกันค่ะ
คือเรื่องนี้มันเริ่มจาก ฝั่งเราเนี่ยนะ ที่เราบอกว่าให้เขาถอยไปถูกไหม
อืมใช่
มันยังก็มีข่าวอยู่แล้วคือเรื่องนี้ถ้ามันไม่มีใครพูดถึงก็ไม่มีข่าว เพราะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่ไรสื่อเสือก็ไม่มีใครพูดถึง เพราะว่าเมื่อเทียบไอ้ กองทัพลำดับที่ยี่สิบห้าของโลกอย่างประเทศไทย อันดับสามในเอในเอใน Southeast Asia อย่าง ประเทศไทย กับว้าเนี่ยมันไม่ใช่มวยต้องต่อยกันเลย
อืม
มันไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่คิด ไม่มีสิทธิ์เลยมันมันเหมือน มันเหมือน มันเหมือน หมาหมาหมาป่ากับกระต่ายอ่ะ เก่งไงมันก็แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันลำดับลำดับของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์
อืม
การส่งกำลังบำรุงการรบเนี่ยไม่ใช่ยิงกันไปยิงมานะมันต้องมีการส่งกำลังบำรุงด้วย ต้องมีการส่งนู่นส่งนี่เข้ามา ของเขาเนี่ยอยู่ในป่าติดเรา อาหารการกินเขาต้องพึ่งเรา เขาจะอยู่ในป่าขุดขุดเปลือกขุดมันกินแล้วก็ตกปลากินเหรอ
<chuckles>
มันก็ต้องพึ่งอาหารการกินจากเราถ้าเราเราปิดไม่ให้ออกไปเลยเขาก็ลำบากเขาอยู่ไม่ได้ ถ้าเขาจะมาก็ต้องข้ามเขาข้ามห้วยมานะอาหารการกินก็แพงมหาศาล ใช่ไหม
อืม
ก็แพงมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเรื่องการจะรบกับเรามันไม่ต้องพูดถึงแหละ
อืม
มันยังไงก็เป็นมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเรื่องเกียร์นี่มันก็คือ ไม่น่าใส่ใจ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไรหรือว่ามันเกิดจากเขาหรือเราก็อะไรก็ตามแต่เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว้าไม่ใช่เจ้าของประเทศ
อืม
มันเป็นพม่าเป็นเมียนมา ว้าเนี่ย ถ้าเป็นสมัยปีสองห้าสี่สี่ ตอนที่เรากับว้ายิงกันเนี่ยปุงปังปุงปังสมัยท่านสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้บัญชาการทหารบกสมัยพี่แอะพี่ตุ๊ด ธวัชธวัชชัยฉายเหมือนวงเป็นแม่ทัพสามเนี่ยก็มีการ ที่เชียงใหม่ก็มีการยิงกันแล้ว นะก็เตือนเตือนให้ออกไปก็มีการเราตอนนั้นเราก็เตือนกันด้วยอาวุธแหละ มันไม่ใช่ครั้งแรก แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดียว มันเกิดมาหลายท้องที่แต่ตอนนั้นมามันก็มีปัญหากันตอนนั้นเรากับพม่าก็ยังไม่ได้ดีกันมากมายขนาดนี้มีการพูดกันเรื่อง เขตนู้นเขตนี้ก็ยังมีการกระทบกระทั่งตอนนั้นเขาแข็งแรงมากเขาก็นึกว่าเขาใหญ่พม่านะ วันนั้นเราใช้คำว่า เอ่อ กองทัพพม่า เชื้อชาติเอ่อรบกับพม่าสัญชาติว้าแดงเลย สัญชาติว้า
อืม
เพราะว้าเนี่ย ก็เป็นพลเมืองของพม่า วันเนี้ย ถ้ามันจะเกิดขึ้นหรือเกิดการยั่วยุเกิดขึ้นใดๆก็ตามแต่เราน่ะหลงทางหรือเปล่า หลงทางไปแล้วว่าหนึ่ง ถ้าเรารบกับเรากับว้าแดงเกิดมีการปะทะกันจริงๆปุ้งปังปุ้งปัง ข่าวก็ต้องออกไปในโลก ว่าประเทศไทยเนี่ยติดกับประเทศว้า ว้ากลายกลายเป็นประเทศเลยนะ
อืม
เขาได้รับการยอมรับจากเราเลยหรือจากโลกเลยนี่คือประเทศใหม่ ประเทศว้าแดงว่ากันเถอะหรือประเทศว้าว้าเนชั่นอะไรก็ตามแต่ แล้วมันจะเกิดขึ้นคือเหนือใต้เนี่ย ไอ้ใต้เนี่ยอยู่กับติดกับไทยเหนืออยู่ติดกับจีน ถ้าเผื่อมันมีการต่อเนื่องกันเสร็จเขาก็จะเขาก็จะดูดเข้าหากันแต่ว่า
อือฮึ
ว้าใต้กับว้าเหนือก็ไม่ใช่เป็นรัฐบาลไม่ใช่เป็นพวก ไม่ใช่เป็นพวกเดียวกันมันก็มันคนละกองกำลังอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่ามัน มันยังไม่เป็นประเทศยังไม่เป็นระบบเพราะนั้นการปกครองมันยังมันไม่ใช่เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
ไอ้ที่เราไปคิดว่า เออถ้าเราไปรบกับว้าใต้แล้วว้าว้าเหนือเขาต้องลงมาเล่นด้วยเนี่ย มันมันไม่มันไม่เกี่ยวกัน เพราะว่ามันเป็นฝูงเอ่อคนถืออาวุธคนละกลุ่ม ซึ่งอาจจะมีเชื้อชาติเดียวกันแต่คนละพวกเหมือนกะเหรี่ยงอ่ะกะเหรี่ยงทางเมืองกาญกะเหรี่ยงทางแม่สอดมันก็คนละพวก ถึงจะเป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญด้วยกันเป็นกะเหรี่ยงด้วยมันก็คนละพวกต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง มีการหารายได้ของตัวเอง จัดซื้อจัดหาอาวุธด้วยเงินของตัวเอง เขายังไม่ชาติเขายังไม่ให้ประเทศเราไปยกย่องเหมือนเขาเป็น state แล้วเป็นรัฐแล้วเป็นแผ่นดินแล้วไม่ใช่เขายังเป็นกองกำลังอยู่ และนักพวก ผู้ผู้มีความรู้ทั้งหลายแหล่ก็พูดต้องเอาให้สีจิ้นผิงมาช่วยมาพูดเจรจาไอ้นี่ชักศึกเข้าบ้าน
อืม
ชักน้ำเข้าเข้าลึกชักศึกเขาจะออกมาทำไมแล้วทำไมต้องไปขอเขาคุณคุณเล็กเหรอ คุณกระจอกเหรอ คุณไม่มีแผ่นดินคุณเองไงคุณต้องไปขอพึ่งเขาคนมาแก้ปัญหาให้คุณทำไมเราต้องไปพึ่งคนอื่น ปัญหาของเราเนี่ยคือมีรัฐบาลกี่รัฐบาลก็พยายามจะไปพึ่งคนอื่นก็อยู่ไม่เคยพึ่งตัวเองเลย นะ
อืม
เวียดนามบุกเข้ามาจะถึง เอ่อเราจะบุกว่าจะเข้ากรุงเทพภายในสองสองวันจะถึงกรุงเทพให้มันเข้ามาสิมาลองดู เองไม่สู้ชาวบ้านสู้เอง ไม่มีปัญหาเนี่ยลองดูดิเขาจะเข้ามาไหมก็เขาแพ้เขาแพ้อเมริกันใหญ่กว่าไทยต้องเยอะยังใหญ่กว่าไทยต้องเยอะ เขายังเอาชนะและเวียดนามเล็กนิดเดียว ไม่เท่าอเมริกาจะมายึดครองไทยยึดได้ยังไง มีเท่าไหร่ก็หมด เราก็มีป่ามีเขาเราก็มีกองโจรไม่สู้กับเขาเหมือนกัน มันไม่ใช่อันนั้นเป็นการอ้างเหตุผลเพื่อจะตั้งหาเอางบประมาณมาเลี้ยง ตัวเอง โจรจะเข้ามาอีกสองเราก็ต้องซื้อรถถังซื้อปืนใหญ่ซื้อเครื่องบินไว้รอเตรียมพร้อมรบอะไรสารพัดสารเพ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของสร้าง เพื่อ เหมือนเด็กๆลูกบอกโอ้โหเนี่ยรถติดยังว่าไม่ไหวแล้วรถติดเหลือเกินไปมาไม่ทันโรงเรียนไม่ทันแล้วอะไรขอมอเตอร์ไซค์คันสิครับ ได้ไปทันเอาน้องไปด้วย มันเป็นเรื่องการหาเหตุ เพื่อปรุงแต่งงบประมาณ มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็โอ้กลายไปว่าขณะนี้พี่จิ๋วก็ไปไปถึงเมืองจีนไปให้จีนมาบุกเวียดนามทางเหนือเพื่อให้เวียดนาม ถอนกำลังออกจากลาวกลับไปดูแลตัวเองมันไม่ใช่ มันนิยายทั้งเพ เรื่องของเรื่องก็คือเราอยากได้อาวุธ เราอยากซื้อของ เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อคราวนี้ก็เหมือนกันว่าเวอร์อะไรก็ตามแต่เนี่ย อาวุธที่มีอยู่เนี่ยเหรอ สามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่นี่ว้าก็ไม่มีประเทศอยู่ว้าตรงนั้นก็ไม่มีแล้ว แล้ววันนี้จริงๆเนี่ย <coughs> พม่าก็ไม่ใช่เจ้าของแผ่นดินตรงนี้ละ แต่เราไม่เราเนี่ยมันเป็นพวกผู้ดีแล้วกันมีมารยาท ไม่เคยคิดจะไป เอ่อเพิ่มอาณาเขตเลยมีแต่ขอมีแต่ยอมให้เสียไปเสียไป วันนี้เป็น ถ้าเป็นอย่างประเทศอื่น เขาก็เข้าไปแล้ว เขาก็กีดกันแล้วคนไทยก็ออกไปอยู่แล้ว
อืม
ขยายไปแล้วไม่ จนเราเข้าไปจนมีแม่น้ำ แม่น้ำสารวินหรือแม่น้ำมันต้องอยู่ในเขตไทยมั่งทั้งสองฝั่ง ก็เคยทำอะไร วันนี้เราใช้ไอ้ลาวแตก เราส่งทหารไปรบในลาว พันวิทย์พี่วิทูลพี่ไพฑูรย์อะไรไปกันไปรบกันในลาวทหารเอาทหารไปถอด เครื่องแบบถอดยศ มีทหารเกณฑ์ไปรบในเวียดนามขึ้นในลาวในเวียดนามขึ้นไป ลาวแตกยับเยินเลย จนไม่มีความเป็นประเทศละ ชัยบุรีเราเนี่ยฝรั่งเศสยึดไปตั้งนานละ เอาปืนจี้คอหอยอะไรแล้วก็ขอยึดเลยถ้าไม่ถ้าไม่ให้ชัยบุรี กูจะไม่คืนจันทบุรีอย่างเงี้ย แต่ตอนที่เวียนเออตอนที่เรายับเยินอยู่ เราก็ไม่เคยไปขอเขาไปคุยเขาเอ้ยตรงนี้ขอตรงนี้ขอมาขอมาไหมชัยบุรีเนี่ยเราขอมาไหมประเทศไทยขอเอามาพัฒนาได้ไหมเรามาพัฒนาร่วมกันเป็นเขตเศรษฐกิจร่วมไทยไทยลาว อยากจะไปตั้งอุตสาหกรรมอะไรแถวนั้นก็ไปสินะแล้วก็คุยกับรัฐบาลเขา ไทยลาวก็คุยกันว่าเอาตรงนี้มาให้เป็นเขตเราจะทำพัฒนาร่วมกันนะ ถ้าเราคุยกันเสร็จมีสัญญาตกลงเก้าสิบเก้าปีร้อยปี เราก็จะมีฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงอยู่ในประเทศไทย หรือเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำมาหากินได้ ในพื้นที่ที่มีแม่น้ำโขงที่มีสองฝั่ง การมีแม่น้ำฝั่งเดียวเนี่ย กับสองฝั่งมันต่างกันมหาศาล การมีสองฝั่งคือเราทำสะพานได้เราสามารถกั้นเขื่อนได้ เราสามารถใช้การจราจรได้อย่างเต็มที่ แต่เท่าที่ไทยได้มาวันนี้จากการที่ถูกไอ้พวกไอ้ฝรั่งรังแกก็คือ ร่องน้ำลึกอยู่ตรงไหนร่องน้ำลึกเป็นของเขา ไอ้ที่เรือวิ่งได้เป็นของลาวไอ้ที่เรือวิ่งไม่ได้เป็นของไทยไอ้ที่เรือวิ่งได้เป็นของกัมพูชาไอ้เรือวิ่งไม่ได้เป็นของไทยเราไม่เคยต่อรองเลยเรานี่ ผู้ดีสุดๆนะ
ไทยนี่รักสงบไงคะคุณเผด็จ
มี มีอาวุธมาเอารักสงบก็ไปซื้อมาอาวุธเยอะแยะ แต่ต้องเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ก็มีแต่เตรียมรบแต่คือไม่ยอมรบ นะไอ้เรื่องนี้เหมือนกันไม่มีปัญหาหรอก กองทัพไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปเพราะมันไม่ใช่อาวุธมันไม่ใช่กองกำลังที่ต้อง ไปเอ่อไปน่าตื่นเต้นอะไร สู้กับพวกปักใต้คนมือเปล่าๆยังยากกว่าเลย นี่กองทัพอย่างนี้ไม่มีความหมายเรายิ่งมีพื้นที่ตั้งชัดเจนที่เรากลัวคือพวกที่นินจาไง มองไม่รู้กลางวันเป็นกลางคืนเป็นทหารกลางวันเป็นประชาชนอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่รู้เราตาบอด
อืม
นะเราก็ตาบอดเราก็นึกไม่ออกมันเป็นใครกันแน่นะแต่ทั้งที่ทั้ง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 นี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ใช่เรื่องราวอีกอะสำหรับผมนะ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันคือการเตรียมอาวุธการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
หมายถึงกรณีที่ว้าเขาล่วงล้ำก้ำ
ทั้งว้าทั้งใต้แหละผมคิดเรื่องเดียวกันหมดแหละเพราะคือการเตรียมอาวุธจัดซื้อจัดหาทั้งนั้นแหละพยมยานรถถังยูเครนซื้อกันมาจะทำอะไรได้
อืม อืม
รถถังยูเครนไปไหน
การจัดซื้ออาวุธของประเทศไทยเหรอคะ
คือมันต้องมีสงครามสมมุติกันหรือไม่ก็ต้องสร้างสถานการณ์สงครามขึ้นมา เพื่อให้เกิดการต้องเตรียมอาวุธ
อืม
อย่างกรณีเนี้ยมันก็อาจจะไปโอเคเราก็ต้องเตรียมอะไรเพิ่มมั่งหนึ่งต้องเพิ่มทรัพยากรทางทหาร
อ๋อ
ใช่ไหม วันนี้ ก็จะมีผู้เรื่องกฎหมายอาจจะแว่วๆจะมีกฎหมายกลาโหมออกมาก็ให้มีเรื่องนี้ซะก่อนอาจจะแว่ว ว่าจะมีคนทำเรื่องพิเรนพิเรนขึ้นมาก็อาจจะเปิดไม่รู้ก็เดาๆกันไป
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องหวาดหวั่นอะไร วันที่สิบแปดธันวาคม ถ้าเป็นเมื่อสิบแปดมกราคมเมื่อสามร้อยห้าสิบสี่ปีหรือสามร้อยสี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยก็วันที่พระนเรศวรชนช้างกับพระมหาอุปราชา เป็นวันยุทธหัตถี วันนี้ก็เป็นวันกองทัพไทยสิบแปดธันวาสิบแปดมกราห่างกันวันตรงกันเดือนผิดกันนิดหน่อย ก็เป็นวันที่และวันที่ วันที่สิบแปดมกราก็กลายเป็นวันกองทัพไทย
อืม
ซึ่งเป็นวันกองทัพจริงๆเป็นวันกองทัพบก แต่ก็เรียกเป็นวันกองทัพไทย
อือฮึ
นะก็เท่านั้นเอง
ทีนี้คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่ว่าที่จะบริเวณอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าพม่าเกาะสองตรงจังหวัดระนองเนี่ยคนเขามองว่าเพราะรัฐบาลอ่อนแอก็เลยทำให้รอบๆบ้านเราเนี่ยเหิมเกริมก็เลยทำอะไรแบบนี้กับเราได้โดยที่เราเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยขึงขังใส่เขาสักเท่าไหร่เลยตรงนี้คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
คือรัฐบาลเนี่ยอ่อนแออยู่แล้วเพราะรัฐบาลไม่มีอาวุธเนี่ยกองทัพต่างที่มี
อืม
เพราะว่าแล้วเราก็รู้ว่ากองทัพกับรัฐบาลไทยเนี่ย มันได้เป็นเนื้อหนึ่งเนื้อเดียวกัน แบบที่อื่นแบบสหรัฐ
อืม
ไม่ใช่
อืม
เอ่อเกาหลีใต้เมื่อสองสามวันนี้พยายามจะทำให้กองทัพกับรัฐบาลเป็นคนเป็นคนละพวกเหมือนกัน กับสภา
อืม
ประธานเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ค่ะ
เป็นประธานเสนาธิการใหญ่ ก็นึกว่ากองทัพเนี่ยอยู่กับกองทัพก็ต้องอยู่กับเขาตามกฎหมาย
ใช่รัฐมนตรีกลาโหม
ก็ เออก็ประกาศกฎอัยการศึกจะเอากองทัพมาใช้แล้วก็เอารัฐสภาหายไป นะมันก็เคยทำมาแล้วไม่ว่าซีซ่าที่ เอ่อในในยุคกรุงโรมยังมีอำนาจหรือนโปเลียนตอนในฝรั่งเศสเขาก็ทำกันมาแล้วล่ะเอากองทัพมาก็เข้าสภา ยึดไปเลยของเราก็ทำมาแล้วเรียกประชุมก็ยึดเหมือนกัน
อือฮึ
นะก็ทำเราก็ทำกันมาแล้วตอนนั้นว่า เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างนี้ระหว่างกองทัพไทยกับรัฐบาลไทยเนี่ย ของเราเนี่ยมันคนละเนื้อหานะ เพราะว่าปฏิวัติกี่ครั้งทหารก็เป็นคนปฏิวัติล้มรัฐบาลตลอด เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากเวลาจะมีเรื่องราวกับทหารรัฐบาลจะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพับเพียบ นะนั่งงอกองอขิงพับเพียบเรียบร้อยนะเวลาประชุมคอรอมอแต่ละครั้งในรัฐบาลตอนที่มีเรื่องวุ่นวายวุ่นวายมากๆเนี่ยรัฐบาลปูเงี้ยพอจะประชุมปั๊บจะต้องมีชุด
อืม
หมวกแดงเสื้อปั๊บเข้าไปยื่นอะไรให้ กับ นายกมันก็จะเป็นเรื่องราวนู้นเรื่องราวนี้ว่าไปในที่สุดก็ยังโดนอยู่ดี
แต่ในยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วไหมคะคุณเผด็จจากที่เราได้เห็นเรามีรัฐมนตรีกลาโหมจากพลเรือนนี่ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่
โอ้ยคุณชวนก็เป็น
อ๋อ
ปูก็เป็น มันไม่ได้แปลกอะไรหรอก
แต่อันนั้นคือนายกถูกไหมคะ
เหมือนกัน
แต่อันเนี้ยคือ
ก็ไอ้คนถูกปฏิวัติไม่ใช่นายกเหรอ รัฐมนตรีกลาโหมจะมีรัฐมนตรีกลาโหมมีความหมายเขาก็ถูกปฏิวัติคือนายกด้วยซ้ำมาจากการเลือกตั้งด้วยชนะมากมายมหาศาลด้วย มันไม่ใช่หรอกของเรามันคนละเนื้อหากัน
อืม อืม
เรามันคนละเรื่องเดียวกัน
อืม
ระหว่างทหารกับรัฐบาล วันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดรัฐบาลก็ไม่รู้ฐานเอาไงวะ ยังเรียกว่ายังเช็คไม่ออกแล้วกันว่าเอ๊ะตกเอ๊ะอะไรกันแน่นี่ก็ไม่กล้าก็ไม่ว่าจะโดนยิงที่ ที่ฝั่งนู้นโฆษกกลาโหมออกมาพูดอ้อมอ้อมแอมแอมไม่ได้เป็นแข็งขันเลยจริงๆแล้วกลาโหมเนี่ยมันต้องเล่นบทบู๊
ใช่ไหมคะ เออ
ส่วนต่างประเทศเนี่ยเล่นบทบุญ
อ้อน่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันต้องเอารัฐทหารไปนั่งเจรจาทหารเอามีหน้าที่ไปรบ ไปตาย
อืม
ไปลุย
อืม
เรื่องนี้พอเกิดขึ้นปั๊บมันต้องกระทรวงต่างประเทศเฮ้ย
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยกับเรือไทย
อืม อืม
มันไม่ใช่การแล้วว่าเรือรบ ของพม่า ยิงเรือรบไทยอย่างนี้มันคนละเรื่องนี่ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ใช่
อันนี้มันปฏิบัติการทางทหารทหารไม่เขายิงมาแล้วโอ้ยรัฐบาลช่วยด้วยเหรอ
เออ
ฮะกองทัพเรือบอกโดนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไปโอ้ยรัฐบาลช่วยด้วยช่วยด้วยรัฐบาลต่างประเทศช่วยด้วยไปคุยมันหน่อยที่มันยิงทำไม เรื่องอะไร มึงมากูก็ต้องใส่ครับเข้าไปอยากรบก็รบสิวันนี้กลัวอะไรล่ะ แล้วทำไมใหญ่ไปทำไม
อืม
ใหญ่ไปทำไมวันนี้มีกองทัพไปนับยี่สิบสามยี่สิบห้าของโลกโอ้ยอด
อืม
น่าจะเอานู่นเอานี่สารพัดเรือดำน้ำก็จะเอาเอาไม่ได้อะไรก็สารพัดต่อไปอาจจะต้องมีเรือดำน้ำเพื่อดูแลน่านน้ำนั้นก็ได้
ซึ่งคุณเผด็จคิดว่ายังไงที่เขาจับลูกเรือประมงไทยไปสี่คน ตอนแรกบอกจะปล่อยจะปล่อย เรานี่ไปรอรับแล้วนะคะ รอรับเกอร์มาหลายวันแล้ว จนในที่สุดเนี่ยล่าสุดบอกว่าหลังปีใหม่นู่นเลยอะค่ะ
เราเนี่ยไหวไม่ทัน
เออ
เราต้องรู้ว่าวันนี้ พม่าก็ยังล่มสลายจากการต่อสู้กันเองของคนคนกลุ่มน้อยในแผ่นดินเขา ชัยชนะของพวกชนกลุ่มน้อยที่เป็นหลักก็อยู่ในย่านภูเขา เพราะในย่านภูเขาเนี่ยกองกำลังทหารราบของพม่าเนี่ยเข้าไปไม่ได้ทิ้งระเบิดมันก็เจอแต่หินกับปูนเขาก็อยู่ในถ้ำมองไม่เห็นวิ่งไปก็เขียวปีหมดเอาทิ้งไปก็ เอ่อเรียกว่าก็เสียเปล่า แต่ว่าชายทะเลเนี่ย มันมีปัญหา อาวุธมันจะขึ้นมามันขึ้นจากเรือ
อืม
ถ้าเมื่อฝั่งไอ้ตะวันตกหรือฝั่งอเมริกันเขาอยากจะมาเอ่อสร้างอิทธิพลในพม่า เขาก็ต้องมาทางน้ำ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยแต่นี้การไปหาปลาเนี่ยการส่งอาวุธไปให้ไปขายเนี่ยส่งอาวุธมันรวยกว่าแน่นอน ใช่ไหมอย่างวันเนี้ย เอ่อ เอ็ม สิบหก เมืองไทยหายหมด
อืม
เอ็ม สิบหก ที่เคยมีการเกลื่อนการตามบุกตามบ้านตามช่องตอนนี้หายหมด เพราะเมื่อพม่าเขาซื้อทุกราคาไม่ใช่พม่าซื้อคนกลุ่มน้อยซื้อทุกราคา
อืม
มีเท่าไหร่ซื้อหมด
อ๋อ
ใช่ไหม มันก็หายไปหมดปืนพกปืนอะไรที่เคยสะสมอยู่เนี่ย แม้กระทั่งปืนวันนี้แม้กระทั่งเอาปืนจากฝั่งกัมพูชาจากฝั่งลาวแอบข้ามมา ส่งไปให้พม่าไปขายเพื่อเป็นเอ่อไม่ใช่เป็นไม่ใช่เรื่องยุทธศาสตร์การทหารเป็นเรื่องการทำมาหากินของชาวบ้าน
อืม
มันก็ออกลงฝ่ายเรือมาจากเวียดนามเอ่อจากเขมร ลงมา ในทะเลมาเข้าไปที่ระนองเข้าไปที่ชายฝั่งพม่าแล้วก็ส่งขึ้นบกเขาก็ระวัง เขาอาจจะได้ข่าว และแค่ระคายเขาก็ระวังปัญหาคือเราเองอ่านเขาไม่ออก
อืม
ความจริงถ้าเป็น กองทัพที่มีประสิทธิภาพเขาก็จะส่งเรือออกไปฝั่งรออยู่แล้ว เฮ้ย ห้ามนะเอ้ยอย่าเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้หรืออาจจะ หรืออาจเขาอาจฉลาดกับผม หลับตาสักข้างเข้าไปเลย ไหวอาวุธให้พวกกะเหรี่ยงก็ไม่ไม่รู้เราไม่รู้ถ้าแต่ถ้าทำแบบนั้นเข้าทางชายชายแดนไทยดีกว่า แต่อาจจะเข้าไปแล้ว ก็อาจจะเข้าไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นพม่าเขาต้องระวังแล้วก็ต้องเตือนเลยขณะนี้มันมีความตึงเครียดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นชาวประมงถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องถ้าคุณไม่ใช่ผู้ค้าอาวุธไม่อยากเข้าไม่อยากร่ำรวยคุณต้องระวังให้ดีถ้าจับไปอย่าเข้าไป
เพราะทางการพม่าเองเขาก็บอกว่าเหมือน <tsk> เหมือนเขามีความสงสัยในเรือลำนี้นะคะ
อืม
เหมือนพบสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจออาวุธ ไม่ได้เจออะไรที่มัน มันผิดกฎหมาย
เขาไม่ได้เจออาวุธแต่เขาจะบอกเขาเจอมีบางสิ่งบางอย่าง
เออ นี่
ไอ้บางสิ่งบางอย่างไอ้ท่านสี่คนนี้อยู่เพราะไอ้บางสิ่งบางอย่างนี่ไง
อ๋อ
เขาต้องเค้นให้ได้ไง
อ๋อ
ว่าตกลงเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ต้องขอโอ้ยไทยช่วยด้วยคนพี่ไทยพี่ไทยช่วยดี แต่ถ้าเขาคนสี่คนเนี่ยกลายเป็นคนที่เขาสงสัยและอาจถ้ามีพฤติกรรม เขาต้องเค้นให้เจอไงเพราะนั้นเราไปขอเขาตอนนี้ยังไงเขาก็ไม่ให้ถ้าเป็นเราเราก็ไม่ให้เหมือนกัน
อืม อืม อื
ใช่ไหมแต่พม่าวันนี้เขาไม่กล้าไม่เขาไม่อยากยุ่งกับเรามากมายหรอกเพราะปัญหาเขาเยอะ
ม
ปัญหาเขาเยอะเงินที่เขาจะได้ต้องเอาแก๊สมาในประเทศไทยมาส่งแก๊สส่งแก๊สมาต่อไปเอาเงินไปเขาก็ไปซื้ออาวุธป้องกันประเทศไปซื้อน้ำมันน้ำมันซื้อจ่ายค่าเงินเงินลงเงินเดือนส่งกำลังบำรุงเขาวันนี้ในในยามสงครามเขานิดมันนี่มากต้องการเงินสุดๆเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากยุ่งกับเราหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นมันนี้ปัญหานี่มันเป็นปัญหาที่ว่า เราเองก็ต้องรู้ว่าเราคือใคร เราต้องรู้ว่าประชาชนของเรากำลังทำอะไรบ้าง
อือฮึ
หรือเรารู้แต่เราไม่อยากไม่อยากรับรู้หรือเรารู้เราแกล้งไม่รู้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมพูดกลางๆเลยนะ
อืม
กลางๆเลยถ้าผมผมเป็น เป็นประเทศไทย ผมก็ต้องส่งเสริม คนกลุ่มน้อย แค่นั้นเองเพราะผมก็แค้นเหมือนกันมาเผาเมืองกูต้องสองครั้งในชีวิตเผาอยุธยาจนเจ๊งต้องหนีซุ่มซ่านมาผมก็มีความแค้นในใจลึกๆอ่านประวัติศาสตร์ทีไรก็เจ็บปวดทุกทีวันนี้ถ้าเขาจะล่มสลายผมก็ยินดี อันนี้พูดถึงหัวใจนะความเป็นในลึกๆจิตใต้สำนึกหรือใน
อืม
ดี เอ็น เอ ของความเป็นคนไทยเนี่ย เราไม่เคยตีกับใครเลยในในการแข่งขันฟุตบอลนะนอกจากตีกับพม่าเวลาแพ้หรือชนะ
ค่ะ
นะนอกนั้นเราไม่เคยเราเฉยมากแต่ตรงนี้มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ไงมันอยู่ในสายเลือดถูกฝังไว้จนลึกมาก ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายลงมาเลยพม่าคือศัตรูพม่าศัตรูเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเขาจะน่ารักขนาดไหน ถ้าเขาไม่ใช่ผู้หญิงมันก็น่าจะเป็นศัตรูอยู่ตอนนี้
แต่ในท้ายที่สุดกรณีเรื่องของว้าแดงเนี่ย คุณเผด็จคิดว่า สิบแปด ธันวาคมนี้เขาจะ
เขาไม่ต้องถอย
ถอย
มันอยู่ในเขตข้ามเออเขามีส่วนหนึ่งอยู่ในสาม เขามีหนึ่งส่วน อยู่ในพรมแดนที่เราคิดว่าเป็นเป็นประเทศพม่า
อืม
แล้วมันอยู่ค่อมเส้นอยู่
ใช่ไหมคะ
แค่เขา แค่เขาเอ่อถอยไป
นิดนึง
ยี่สิบสามสิบเก้ามันก็พ้นแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
อืม
เขาต้องการ อาจจะต้องการให้เราการันตีว่าเขากำลังจะเป็นประเทศไง
อืม
แล้วเราอาจต้องเซ็นรับรองเขาด้วยการ ด้วยการปฏิบัติการทางทหาร
อืม
ตอนนี้ถ้าเราจะไม่ไม่นั่นแล้วก็ห้ามคนติดต่อ เออแต่ก็ส่งกำลังบำรุงไม่ได้ เราไม่ควรจะมีเขาอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราก็มีร้านสะดวกซื้อ เพื่อเราไปซื้อยาไอยาอี ติดอยู่หน้าชายแดนเลยหรือว่าจะเอาการท่องเที่ยวส่งออกไปก็ได้ นะ <laughs> มันก็ง่ายไปหมดมันภูเขาตะนาวศรีนี่นะ มันเป็นกระดูก สูงลากยันไปถึงสุราษฎร์ธานีเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
แล้วมันก็ลากยาวไปถึงยอดเขาหิมาลัยนะไอ้ภูเขาตะนาวศรีเนี่ยเป็นรากรากหนึ่งของหิมาลัย
อืม
แล้วไอ้เทือกภูเขาแถวที่เขาอยู่กันเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยซึ่งใหญ่มาก
อืม
ก็เป็นป่าดงดิบมีต้นน้ำลำธารมหาศาล นะแล้วก็มีแร่ธาตุมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จริงๆแล้ว ผมว่าในที่สุดเขาก็ต้องถอยให้เรา แต่ถ้าเขาไม่ถอยดิกองทัพไทยเอาหน้าไว้ที่ไหน
อืม อืม เพราะของอย่างงี้มันก็สามารถที่จะเจรจากันได้อยู่แล้วถูกไหมคะ?
เขาก็บอกที่คุณอ่านแต่แรกมันก็ชัดอยู่แล้วนี่
อืม
เขาไม่ได้มีเจตนาเลยเขาก็ด่าสื่อด่าสื่อมาสารพัดนู่นนี่นี่นี่ทำนั่นทำงั้นทำงี้แต่วันเนี้ย
เขาก็ไม่ได้ประสงค์จะรบ
เขากลายเป็นรัฐแล้วนะเพราะเขาเจรจากับไทยแล้วนะ
อืม
เขาแสดงความเป็น state แล้วเป็นประเทศแล้วนะเขาบอกว่าบ้านไทยว่าเขาไม่ได้ไม่มีความประสงค์แต่ตรงนั้นน่ะเป็นแผ่นดินแล้ววันนี้พม่ากำลังล่มสลายเขาก็ต้องรีบกันแผ่นดินของเขา
อืม
ให้เป็น ให้เป็นประเทศของเขาก็เหมือนเดียวกับ ที่ซีเรียวันนี้หลังจากอัสซาดแพ้ กลุ่มกำลังต่างๆก็กำลังจะแบ่งเป็นการเป็นคนละประเทศ อ่ะอิสราเอลก็อาจจะต้องขยายตัวเองเข้ามาให้มีดินแดนทางท่านด้านตะวันออกมากขึ้น
อืม
เพื่อให้เขาได้อยู่เล็กๆมันจรวดยิงมาก็ถึงหมดอาจจะต้องขยายอาณาเขตแล้วก็ไม่รู้มันก็ต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น อีกอย่างในซีเรียพม่ากับซีเรียตอนนี้สภาพเหมือนเหมือนกัน
อา ต่างกันแค่ว่า
สั่งหน้าที่นั่นแพ้แล้วที่นี่ยังไม่แพ้
ใช่ ผู้นำเขา ผู้นำทางการทหารเนี่ยนะคะ ที่ถือว่าเป็นรัฐบาลเมียนมาอยู่ ณ ขณะนี้เนี่ย ก็ยังอยู่ดี <chuckles> ยังไม่ต้องอัปหิตัวเองออกไปเหมือนกับกรณีซีเรียนะ
ยังยัง
อะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จ ภูรีปฏิภาณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ